ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหมอ้าวหลับต่ออะป๊า <laughs> ตื่นปุ๊บก็วาร์ปมาทะเลเลยเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรแม่ งั้นเดี๋ยวให้โมมาหลับลงไปในรถเนาะเราก็มาเล่นทะเลกันสอง
หยอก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 
หยอกหยอกลูกบอกหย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 อกไม่ได้หลับจริงเหรอ
อย่า หยอกหยอก
โอเค ป๊าป๊ารถคันนี้มีมะม่วง ป๊าป๊ารถคันนี้มีมะม่วง
อืมปิดไข่
มีไปขายด้วยเหรอโมไหนอะ ว้าว
น้ำลึกไหม แม่ลึกไหมอะน้ำอะ น้ำมันลึกไหมอะ
เพราะว่าห้องไหน
โมเอาห้องที่มีแค่เตียงเราสองคน
มีเตียงทุกอันเลยแม่
มีเตียงใหญ่ทุกอันเลยเหรอ
ใช่ทุกอันเลยเตียงเล็กหนึ่งเตียงใหญ่หนึ่งทุกอันเลยแม่
อ้าวเหรอ
ดีไหม
เท่ากันแต่ว่ามันเป็นเตียงสองชั้นมันจะนั่งเป็นแบบก็น้องน้องจะเปิดแบบ
หมายถึงพาเพื่อนลูกที่โรงเรียนมาเที่ยวปิดเทอม
พี่ห้องนอน แม่ห้องนอนมันต่อกันเนี่ย
ใช่ห้องนอนมันต่อกันครับ
เดี๋ยวมันนอนตรงนี้กับแม่
ไม่ใช่โมนอนตรงนู้นแม่นอนตรงนี้กับป๊าป๊า นู่นไหนลองไปขึ้นเตียงตัวเองสิ
ก็ไม่มี
ใช่ นี่เธอนอนเธอนอนเตียงนี้ค่ะ ที่รักเธอนอนเตียงนี้ค่ะเธอโตแล้วโห
แล้วพี่
อะไรนะ
ห้องแมวน่ากลัว
อ๋อน้องแมวชื่ออะไรเนี่ย
ชามุ
ชามุขเหรอ
ชาชาโมโก
ชอชาโมก็มุ
ขอลองเล่นด้วยได้ไหม
ไม่มีสัญญาณอะ เล่นยังไงอะเหมือนแบบ Street Fighter อย่างเงี้ยเหรอต่อสู้เหรอ เออ เดี๋ยวฉันอยู่ตู้นี้กับลูกเองแล้วเดี๋ยวพวกเธอก็เชิญออกไปข้างนอก โอเคปะ
มีหลายอย่างจังอ่ะ
มีหลายอย่างจังอะ <laughs> เลยเหรอ มีหลายอย่างเลยเหรอ
มีแล้วก็มีหลายอัน
อ่าเปิดไม่ได้ ว่าไงครับ เล่นเป็นเหรอ หนูเล่นเป็นเหรอ ลองไหมล่ะ ไหนไม้อยู่ไหน โอ้โห ดูท่าซะก่อน <laughs>
น่าจะยากอ่ะ
นี่
ไม่เห็นลงเลย
เอาดิ
อาบน้ำได้
อือหือ
แบบน้ำอ่ะ อยากไปพาไปเลย แม่ อันนี้ไม่รู้
เจรจานี้ก่อนพี่
อะไรนะ
เจรจานี้ก่อนพี่
ว้าว อากาศดีไหมครับ
ดี
ดีเหรอ
สวยพี่ตอนนี้กำลังถ่ายรูปเฟี้ยวเลย
แต่คนนี้ไม่ดีเลยสูบบุหรี่
วาย
คุณพลาดแล้วคุณเอิร์ธ
โดน โดนจดชื่อแล้วคุณเอิร์ธอะ
คุณลง booking อะนะ
พูดไม่พอก็ต้องโสด
พูดไม่พอก็จดชื่อเหมือนกัน
แล้วก็สูบบุหรี่ก็ต้องโสด
ใช่ครับ
จดเหมือนกัน ที่สาธารณะทำ
โกหกก็ต้องโสด
โจทย์ครับที่สาธารณะทำไม่ได้ใช่ไหมลูก
มามามา เฮ้ยทีเดียวพี่ ไอวิวไอวิวมันสั่งแซลมอน
หนูชอบ
ว้าวหนูชอบ นี่มันคืออะไรเนี่ย
หน่อที่หนูชอบกิน
หนอนที่หนูชอบกิน
เขาเรียกดักแด้ปะ เขาเรียกอะไร
หนอนใหม่
ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่มันเดินอันนี้จิ้งหรีด
เหรอ อันนี้จิ้งหรีด
ใช่แม่นี้อะไรอ่ะโหไม่เอาหรอกค่ะ
เอาด้วยไหม แล้วนี่อะไรอ่ะ
ปีเตอร์
ปีเตอร์ <laughs> นี่เขาก็เอาลงไปทอดนะครับ ว้าว ทอดใหม่เลยอ่ะโม เป็นไง จัดมาเลยซอสเค็มๆโมบอก
อย่า
ว้
มาเลย
มาก อย่าเค็มมากเดี๋ยว
าว นิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อยอะเผ็ด
รสดีพ่อค้าบอกรสดี